สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้กะ มาทบทวนความรู้เก่าๆครับที่เคยเฮ็ดให้เบิ่ง ครับมื้อนี้สิถักสามสีครับถักเป็นลายกลม ผมมีเฮ็ดเป็นข้อมือ อันนี้ก็เคยถักไปแล้วครับแต่ว่าเพื่อนๆที่เพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นก็อยากเห็นนะครับเนาะผู้ใดเคยเบิ่งแล้วก็ ก็มาเบิ่งอีกก็ได้ครับ นี่ครับผมเสียวเส้นกลาง เส้นกลางก็คือเชือกล่มครับ เอาเชือกล่มเป็นตัวกลางครับเชือกล่มขนาดตั้งกลางครับบ่ใหญ่บ่น้อยปานใดครับ ผมสิเอาเป็นตัวกลางตัว อยู่กลางครับ มาเบิ่งน้ำกันครับมื้อนี้ใส่สามสีครับสิเฮ็ดเป็นลายอัน ลายกลมเลเก้ครับ แดงเหลือง แดงเหลืองเขียวครับเลเก้ครับผม ความยาวตัวกลางผมก็สิประมาณนี้แหละครับผม เพื่อเพื่อไว้ครับผมประมาณสิบ สิบสามนิ้วครับ ประมาณสิบสามนิ้วอันนี้เพื่อไว้เนาะครับ ดีก็เดี๋ยวเขาจะมาตัดออกนี่ครับ ประมาณสิบสามนิ้วครับ นี่ครับผมก็สิมาขึงให้ตึงสิละ นี่ก็เตรียมเสือกมาเสือกนี่กาวโลดครับเอาเพื่อยาวไว้ เพื่อยาวไว้เพราะว่าเขาสิเฮ็ดเป็นข้อมือครับ นี่ครับก็มัดเขาสิครับมัดเขา มัดทั้งสามสี นี่ก็ที่ เฮ็ดให้เบิ่งสำหรับเพิ่นที่มาฝึกใหม่ครับเป็น ลายข้อมือลายเลเก้ นะฮะมาฝึกมาเฮ็ดน้ำกันครับ อาชีพเสริมเฮ็ดอยู่บ้านก็ได้ครับตอนนี้ นางนางเฮ็ดเล่นครับเพราะว่าช่วงนี้ โรคภัยมันหลายครับ เฮ็ดไว้ ไว้ถ้าขาย นั่นครับผูกใส่กันนี่ครับ หลังจากนั้นครับผมนี่ครับ นี่เขาเว้นจังสีไว้น้ำเด้อนี่นี่ เว้นไว้เพื่อว่าสิได้มาเฮ็ด มองมัน ปรับได้รูดได้ครับนี่ จับสีแดงแล้วก็ ไปเลยครับ แล้วก็สีเหลืองครับผม อันนี้เป็นข้อมือเด้อครับผมบอกไว้ก่อนผมเป็นสร้อยข้อไอ้ที่เฮ็ดสร้อยข้อก็ต้องยาวกว่านี้ครับ นี่ ก็ถักแบบเดียวกันนี่ล่ะ ไปเรื่อยๆนะครับทักข้างบน ไอ้ที่ใส่หลายสีก็นี่ก็ได้ครับเราก็ใส่เพิ่มเข้าไป นี่เวลาดึงก็ให้มันตรงๆสิครับจังบ่บิด จังออกมาสวยงาม นี่แหละครับถักสีเราไปเรื่อยๆสลับไปครับ ขึ้นข้างบนสอดเข้ามา นี่ครับ ถักไก่ ใกล้สิได้แล้วความยาว อันนี้ความยาวก็แล้วแต่เฮาครับเฮาก็กะเอาว่า ใส่ข้อมือแหละครับเวลาเฮาถักขายก็ ถักวงใหญ่แน่วงน้อยแน่เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ เพราะว่าอันข้อมือคนมันสิบ่ใหญ่ส่ำกัน ข้อมือน้อยข้อมือใหญ่ครับ เวลาเฮ็ดขายก็เฮ็ดไปหลายๆรุ่นนะครับเพราะว่าเด็กน้อยเขาก็มักนิยมครับเขาก็ต้องเฮ็ดมือมือผู้หญิงบางคนมันก็น้อยครับนี่ครับ นี่ครับหลังจากถักได้ความยาวพอ พอ ตามต้องการเขาแล้วเขาก็สิมาถักตัวนี้บัด ถักแบบ ปรับได้ครับ วิธีการก็เอาตรงนี้แหละครับ ปึ๊บห่อสีใดก็ได้ครับ นี่ทับลงไปเลยครับ นี่ครับสอดขึ้นสอดลง ถักเป็นลายแบนละนี่ครับ นี่ นั่น แล้วก็ถักทับอีกให้มัน อีกสั้นหนึ่งก็ได้ครับ นี่ครับเพื่อความแข็งแรงครับ ถักทับมากคือเก่า นั่นครับ นะนี่ครับมันจะได้ รูดได้ครับรูดได้ปรับได้ครับ เช็คล้นครับ นี่ครับลองใส่เบิ่งก่อนครับนี่เขาก็จะมา มัดหัวมันบ่อยมันหลุด นานปึ๊บ นี่แค่นี้เขาก็ได้ ข้อมือแล้วครับ ได้ข้อมือแล้ว นั่นครับได้ข้อมือแบบง่ายๆเฮ็ดง่ายๆครับ ครับเฮ็ดไปหลายๆอยู่กับบ้านครับผมอยู่กับบ้านว่างๆก็เฮ็ดไว้เพชรหลากสีครับ นี่ก็ไปขายได้ครับ เวลาก็ไปขายตลาดนัด หรือว่าขายทางอันออนไลน์ก็ได้ครับผม นั่นครับผม นี่ก็มาเฮ็ดให้เบิ่งแค่นี้แหละครับผมไปลองเฮ็ดเบิ่ง ดีไม่แห้งครับ